ไม่ใช่มันมีกี่คน แต่คนไม่กี่คนนั่นแหละทำเพื่อนเดือดร้อนกลัวจอกบ้านเองอีแตก แต่ว่าเพื่อนอดแดกไม่มีข้าวยาใช้ไม่รู้กี่วันแล้ว ชาติอุบาทเอ็นแก่ตัวชุดๆนี่คนตายหวาคนตายแหละใส่กูนี่กูด่า
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
น้ำท่วมทิ้งแล้ว ยังมาประสบกับคนอุบาทจัดเลยแล้วไม่ใช่มันมีกี่คน แต่คนไม่กี่คนนั่นแหละทำเพื่อนเดือดร้อนกลัวจอกบ้านเองอีแตก แต่ว่าเพื่อนอดแดกไม่มีข้าวยาใช้ไม่รู้กี่วันแล้ว ชาติอุบาทเอ็นแก่ตัวชุดๆนี่คนตายหวาคนตายแหละใส่กูนี่กูได้ คิดว่าถึงลิงถึงคว้างไปเลยแล้วนี่ใจอุบาทเอ็นแก่ตัว ตัวเองบางที่ไม่กินเพื่อนไม่มีกินเพื่อนลู่ลอยคอลุ่มมองลุ่มมองอยู่บนหลังคาแล้ว ยังว่าแล้วข้าวมาทำพลือบ้านก็จอกอีแตกเย็ดแม่มแล้วเพื่อนอีตายอยู่หนูข้างในเย็นพลัวใจอุบัติชัดชัวบัดนี้ คนมาช่วยมันก็มีว่าจิตว่าใจมาช่วยนี่เพราะว่าเพื่อนช่วยบางคนนะหลันไปจังหวะหลันหลันหลันช่องสามนัด แม่อุบาทไอ้อุบาทไอ้ชัดแล้ว ระย่ำตำบอล ไม่มีหัวใจใจว่าช่วยเพื่อนมนุษย์ทิ้งแล้วนะยังเห็นแก่ตัวไอ้จัดอัปรีแล้วก้นว่ากันทั้งตัวประเทศว่าโจมตีแต่ว่าหาดใหญ่ภาคใต้ หรือไม่ว่ากันคนอุบาทไอ้จัดจันไรอัน เฮ้ยตัวเองมีกินมียัดนอนจันช่องจันซ้ำ แต่เพื่อนก็ว่าแต่ว่าอยู่บนหลังคา ยัดอะไรมึงตามก็มังไม่นี่โตมาน้องเอิม ว่าได้พี่อยู่ตายช่อยพี่อยู่ตายช่อยโลกกันล้านกันคนแก่กัน7-8 ชีวิต ยัดแหมมไอ้อูบาดไอ้จัดเร็วเทว่ามันเพื่อนนะเอาสิ่งของไปบริจาคให้ แต่เทว่ารับด้วยความขอบคุณมือลั่น ไอ้จัดเว้นและโพดและมือลั่นและตั้มแต่สิ่งอุบาท ไม่ช่วยก็ไปทิ้งแล้วก็ไปซาเหตุถือมันเข้าไม่ได้อันตีบอกให้เรานี่โทรไปแลงกันกับพีเอ โพดำแกเข้าไปลงพื้นเทแกบอกว่ามีเรือน้องเออมีเรือแต่เข้าไปไม่ได้น้องน้ำเฉียว น้ำเฉียว เขาพร้อมทุกอย่างแต่น้ำมันเฉียวมันเอาไม่อยู่ถึงไอ้คนเทวะปอกเขาเข้าไปช่วยถึงอันนี้ตัวเองมีเสบียงอาหาร คิดการใหญ่แม่อยากได้ตังค์ ชาติยังต่างเพ่ควนแล้วยังต่างเพ่จังหวะเนี่ยพื้นที่ภาคใต้ไม่อยากมาช่วยเพราะเหตุเนี่ยเจ็ดแหมมดอนในทกเททกเวลาตายเบา นี่คิดแล้วปลาตัวเดียวสองสามตัว ตายออกแม่ต่างแข้งต่างคุงเลยตั้งไอ้บ่อที่นอนบายอยู่บายน้ำท่วมไม่กระนักกระหน้ามือนะเพราะมันมีตึกไอ้คนที่ลำบากนูมึงคิดถึงว่าใจมั่งอะ ถึงบางที่บางครอบครัวมีเด็ก จัดไอ้จัดเปรตแม่อดมาที่อาวันเลย ตัวเองกินเองแต่ว่าและสั้นจัดคนอุบาท อุบาทจัดเปรตนี่บางที่กว้างซ้ำเนียงแต่มันแรงกัน ไม่ใช่คนหาดใหญ่แท้ ล่างที่อยู่เทอนมาตั้มพี แม่แล้วก็โพด มึงไม่พอใจมึงเฮียบไว้ตาเบานี่ขอบใจนะขอบกราบขอบขดพระคุณเลยพี่ๆทุกคนที่เป็นหน่วยกู้ภัยที่เสี่ยงชีวิตมาถ้าว่าเขาไม่ได้ช่วยคนตายตายห้องกันแม่ บอกก่อนอดมาตาดอยถึงนี้พอหวานถึงพอแรงถึง พี่กู้ภัยไม่ดีก็ต้องไปช่วยแค่ที่มันนักขอในเบา เฮ้ยเจ็บเพื่อนอดข้าวอยู่มึงไม่ใจอดเปรตได้มึงอยู่จัดช่องจัดซ้ำไปตา กูจัดช่องร้านเอ็นดู นี่ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่กู้ภัยขอบคุณทุกคนเทนใจนะคนตายไม่ใช่เลวทางเพนะต้องบอกก่อนว่าคนตายไม่ได้เลวทางเพกรุณามองไม่แต่คนอุบาทจันไรเราก็ว่าอุบาทจันไรอะไรนะ แต่ว่าขอบคุณพี่กู้ภัยทุกคนที่เสี่ยงชีวิต ช่วยฟ้าต่างอดลมต่างน้ำต่างฝนข้าวได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง ต้องขอบใจตนมี น้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ต้องขอบใจแต่ว่าตนได้ช่วยขอบคุณทุกคนแต่ว่าเป็นคนบริจาคสิ่งของต่างทรัพย์สินทุกอย่างกันนะคะขอบคุณจากใจคนใต้ถึงพี่น้องทุกคนที่ช่วยกันบริจาคแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ว่าช่วยนะถึงน้องเริ่มก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแทนคนใต้หลายๆคนนะคะขอบคุณค่ะ